สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถใช้งานสวยๆหนึ่งคันนะครับ สภาพดีงามราคายอดเยี่ยมแน่นอน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับ Toyota Corolla Altis น้อยนะครับ หนึ่งจุดแปด auto น้ำมันล้วนครับ รถสวยสมบูรณ์ทรงนี้ไปเลยครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งให้ทั่วไทยรับประกันรถใช้งานได้ครับ ใช้ได้สบายๆ ทนทานดูแลง่ายครับ ขับไกลขับใกล้ขับได้ทั่วไทยกับ Toyota Corolla Altis น้อยนะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนเป็นโฉม Altis หน้าหมูนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ สมบูรณ์ทุกรายละเอียดครับ ใช้งานได้เลยครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์แน่นๆเลยครับ สวยมากๆนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถคันนี้ไปใช้งานคุ้มไม่คุ้มสมาชิกตัดสินใจได้เลยครับ รถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทย จองได้ทันทีครับ ถ้าจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่แอดมินได้สองเท่านะครับ การันตีว่าพร้อมใช้พร้อมขับพร้อมขายขับส่งได้ทั่วไทยครับ รถสวยมากๆนะครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ ภายในสวยสะอาดกว้างขวางพอประมาณ ภายในเป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวา ปรับไฟฟ้าครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับคันนี้สมาชิกท่านใดกำลังหารถใช้งานนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทย ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เป็นเครื่อง เจ็ด เอ ซึ่งถือว่าทนมากๆนะครับ ดูนะครับ เบาะหนังสวยๆ สภาพงามๆ กริบๆแบบนี้ ใครหาไว้ใช้งานชมเช็คดูรถได้เลยครับ รับรองว่าใช้งานได้แน่นอน ไม่ต้องกังวลนะครับ ถ้าผมคัดแล้วเช็คแล้ว รับประกันว่าสวยจริงแจ่มแน่นอนนะครับ Center Lock Airbag เอ บี เอส นะครับ ตัวนี้ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับ รถสวยสมบูรณ์ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถงามๆสภาพดีๆ เอาไปใช้งานต่อได้เลยครับ เน้นใช้งานนะครับ จริงจัง ใช้ง่ายใช้ทนดูแลได้สบายๆครับ เป็น Toyota เป็น Altis เป็น Corolla รับรองเลยว่าคุ้มแน่นอนกับการใช้งาน ถึงปีจะลึกนะครับ แต่บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ กับราคากับสภาพ เน้นทนทานดูแลง่ายใช้สบายก็ Toyota นี่แหละครับ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สวยๆครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ เน้นเดินทางใกล้ไกลไปได้ทั้งบ้านนะครับ เน้นใช้งานไม่ต้องซื้อแพง เราซื้อตามงบประมาณ ซื้อตามการใช้งาน รับรองว่าคัดแล้วเช็คแล้วการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำ สมาชิกท่านใดที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ตัวนี้แจ่มแน่นอน คัดและเช็คมาเรียบร้อย จัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วไทย รับประกันเลยว่าใครที่คัดไม่เป็นเช็คไม่ได้ ผมคัดให้ผมเช็คให้เรียบร้อย รับรองเลยว่าไม่มีโกหกหมกเม็ดอย่างแน่นอน รับประกันการโอน รับประกันการจัดส่ง รับประกันว่าไม่มีชนหนักตัดต่อ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ เอกสารครบถูกต้อง สมาชิกลองตัดสินใจนะครับ กับงบประมาณเท่านี้ได้รถสภาพดีๆแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท ขอย้ำอีกรอบครับ